วิวสวยอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปด้านบนนู้น
นี่ก็ก้าวขึ้นไปแล้วค่ะ มันรกมาก เราจะไปตรงนี้ก่อนเลยค่ะ
แล้วก็ มาตรงนี้นะคะ นี่ วิวดีมาก วิวสวยอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปด้านบนนู้น
นี่ก็ก้าวขึ้นไปแล้วค่ะ
นี่ ไม่มีที่กั้นนะคะเนี่ยไป มาฝั่งนี้กัน นี่ค่ะ เยี่ยมเข้าไปห้องนี้กัน นี่นะคะ ไปที่อื่นไปที่อื่น ไปที่อื่น ไปที่อื่น มีคน มีคน รีบมา
ก็รู้สึกตกใจครับ แล้วก็รู้สึก น่ากลัวมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่คิดว่าเด็กวัยนี้เนี่ย 4 ขวบถึง 8 ขวบเนี่ย เป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะครับ จะกล้า ปีนกัน ไปบนดาดฟ้าที่ สูงชันได้นะครับ โดยที่ไม่ได้มี อะไรป้องกันเลยนะครับ ก็ รู้สึกเห็นแล้ว <coughs> นึกถึงลูกหลานตัวเอง แล้วก็ เด็กวัยนี้ครับ น่ากลัวมากครับ รู้สึกน่ากลัวมาก แล้วไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเด็กวัยนี้นะครับ เพราะว่าลำพังผู้ใหญ่เองที่จะปีนขึ้นไปเนี่ย มันก็ยากแล้วนะครับ หลังจากที่ คลิปเนี่ยครับออกมาเนี่ยก็ได้ติดต่อไปทางแม่เขาแล้ว
ครับ
ได้พูดได้คุยกับทางแม่เขาแล้วแม่เขาก็รู้สึกตกใจเหมือนกันว่า ไม่น่าเชื่อว่าลูกตัวเองจะ ซน ขึ้นไปดาดฟ้าได้นะครับ ก็ ทางแม่ก็ตกใจแล้วก็ หาทางแก้ไขอยู่ครับว่าคงจะไม่ปล่อยแล้ว ก็ ไม่อยากให้ลูกตัวเองนะครับ เกิดเหตุที่มันสลดใจ
อ๋อเด็กๆที่ขึ้นมาก็ปีนมาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับถ้าเด็กปีนง่ายนะผู้ใหญ่มันติดนิดนึง
อ๋อ ครับ
หมดนะครับ
เนี่ยมันจะแตกอย่างเงี้ยเนาะ
มันเหยียบกันบ่อยๆแล้วมันจะผุพังหมดแล้วเนี่ย แตกหมดแล้วเนี่ย
อืม
มันก็คือเด็ก
ครับ
แต่คนที่ได้ดูแลก็คือผู้ปกครอง
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดแบบเนี้ย ก็ต้องเตือนเด็กว่าการลงคลิปแบบเนี้ย
ครับ
มันอันตราย
อืม
พ่อแม่ครูหรือว่า
ครับ
คนที่รับผิดชอบเขาจะเดือดร้อน
อืม
ฉะนั้นต้องเตือน
ครับ
เด็กๆ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ